สิวที่หลังแก้อย่างไรให้หาย วันนี้ผมมีเครื่องมือตัวช่วยมาแนะนำครับสำหรับวิธีการรักษาสิว หลังจากที่ผมลองมาเยอะมาก สบู่หลากหลายยี่ห้อมาก บอกเลยลองมาไม่ต่ำกว่า ห้า ยี่ห้อแล้วครับ ตัวนี้ผมแนะนำใช้แล้วหายจริงครับ สบู่ไมด้าครับ ส่วนผสมหลักคือซัลเฟอร์นะครับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งจะช่วยลอกเซลล์ผิวหนังเก่านะครับ แล้วก็มันมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อโรคด้วยนะครับ ฆ่าเชื้อราอย่างอ่อนๆนะครับ แล้วก็แก้คัน ลดผื่นนะครับ แถมลดกลิ่นตัวด้วยครับผม วิธีใช้นะครับ ก็เหมือนสบู่ทั่วไปเลย อาบน้ำฟอกสบู่นะครับ ก็สำหรับพื้นที่ที่การรักษาเป็นพิเศษเนี่ยก็ ก็ทาและทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ ตัวสบู่มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้เป็นสบู่สีฟ้าๆนะครับ ก็เอาถูหลังเลยนะครับ ทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ แล้วก็ค่อยชะล้างด้วยน้ำเปล่าออกนะครับ ทำไมต้องทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง นาทีก็ให้มันทำงานแป๊บหนึ่งเนาะ ไม่ใช่แบบทาถูทาปุ๊บล้างปั๊บมันก็อาจจะไม่ work เนาะ ก็จากประสบการณ์ตรงนะครับ กลิ่นกลิ่นของมันเนี่ยนะครับ คล้ายๆกับสบู่นกแก้ว <laughs> คล้ายๆสบู่นกแก้วนะครับ ผมใช้มาประมาณหนึ่งเดือน เหมือนผิวและสิวที่หลังเนี่ยดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย ลดน้อยลงไม่ค่อยเกาหลังนะครับ ตัวเนื้อสบู่ของไมด้าเนี่ยมันมีข้อเสียอย่างเดียวนะครับ มันเป็น มันจะแบบละลายไวอะครับ มันละลายเร็วมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่จะใช้ต้องหาที่วางสบู่ให้ดีนะครับ ไปประเภทแบบชื้นๆโดนน้ำเนี่ยโอ้โหละลายไวมากนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับ สบู่เนี่ยผมลองใช้แล้วถ้าใช้อย่างดีๆนะครับ หาที่วางดีๆนะประมาณหนึ่งเดือนหมดสำหรับการใช้อาบน้ำทุกวันนะครับ เช้าเย็นขนาด แปดสิบ กรัมเนี่ยอยู่ที่ราคาประมาณ ห้าสิบ บาทนะครับ แล้วแต่ร้านนะครับ ก็ลองไปใช้ดูนะครับสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันโอเคนะครับสำหรับวิธีการรักษาสิวที่ดีที่สุดนะครับ ถ้าใช้แนะนำจริงๆนะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนลองไปปรึกษาแพทย์ดูแล้วกัน แพทย์เฉพาะทางที่รักษาด้านผิวหนังนะครับ เขาจะได้ไปวิเคราะห์ให้ตรงจุดนะครับ ว่าสาเหตุของสิวของเราเนี่ยข้างหลังเนี่ยมันเป็นอะไร ส่วนผมเองเนี่ยเคยไปหาหมอผิวหนังแล้วนะครับ ที่คลินิกเนี่ยครับ ก็หมอก็ถึงได้ขนาดเขาเรียกว่าอะไรเจาะเจาะดูตรวจหนองตรวจหนองเลยว่าเป็นประเภทไหนชนิดไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ยามาทาครับ โอ้โห หายเกลี้ยงเลย แป๊บเดียวเร็วมากประมาณหนึ่งสัปดาห์หายหมด แต่ก็หมดไปประมาณ สามพัน บาทครับ และที่สำคัญพอเลิกทายานะครับ มันก็กลับมาอีก ดังนั้นผมก็เลยมองว่า เฮ้ย ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่การรักษาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันอยู่ที่การดูแลของตัวเองมากกว่านะครับ ถ้าเราแก้ปัญหาตรงจุดสิวมันก็จะลดลงนะครับ ดังนั้นการใช้สบู่มันน่าจะเป็นหนทางออกที่แก้ปัญหาได้ตรงจุดและเป็นการป้องกันปัญหาก่อนเกิดสิวดีมากกว่าครับ สรุปครับ เพื่อควบคุมปัญหาสิวหลังระยะยาวนะครับ สิวที่หลังระยะยาว ผมเลยเลือกสบู่ไมด้าครับ เป็นหลักในการอาบน้ำครับ แต่ว่าสบู่เนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้ทุกวันนะครับ พอตอนหลังเนี่ยหลังเริ่มดีขึ้นก็ไม่ได้ใช้ทุกวันแล้วนะครับ ใช้วันเว้นวันนะครับ ไปเปลี่ยนใช้สบู่อื่นด้วยนะครับ ครีมอาบน้ำอื่นด้วยที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำมันนะครับ